อ้าวเห็นไหมเห็นความเยอะของแม่เราไหม ทีนี้เออเขาสั่งนี้ ถ่ายรูปส่ง ผมหน้าทีเพื่อไปเอาแมคโดนัลด์เนี่ย
จริงเหรอ
วิ่งสามจังหวัดเออ
แต่นี้มันไม่มีเลยเหรอ
มาลูกไม่ไม่ต้องรอมาเลยมา มาหยิบเองเลย
ได้ได้
มาหยิบเองลูกของอะไรของมันตัวใครตัวมัน น้ำอยู่ตรงนี้นะคะบริการตัวเองนะคะ
นี่มีน้ำเลยอ่ะ น้ำไม่รู้แล้ว
น้ำไม่เย็นนะลูกโทษทีนะ
อันนี้เก็บตกพวกที่ป่วยใช่ไหม
ไม่ป่วยอาจารย์
อ่า
เออ
เขา
ครับน้ำหนักเกิน
เขาเรียกว่า
เขาเรียกให้มาทำงาน
สภาพร่างกายไม่พร้อมจะใช้งาน
โอเคก็เลยมาอยู่ตรงนี้
ใช่อาจารย์
เดี๋ยวให้เพื่อนๆตรงนู้นมากินด้วย
เองครับใครเสร็จแล้วเลี้ยวออกนะเปิดทางให้เพื่อนหน่อยนะลูก หนูกินเสร็จแล้วทิ้งให้เป็นที่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เอาหมดไปแจกไม่ได้นะ
อันนี้ยกให้ครูเปิ้ลไปเลยไหม ได้ครับครูเปิ้ลครูอยู่กี่คนอ่ะ
กูสิบแปดคน
ครูสิบแปดเด็กสิบสี่นะครับ
มาเลยลูกไม่ต้องรอมาเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมยกไปให้นะครับ
จานไหนไหม
สิบแปดกับสิบสี่เป็นเท่าไหร่เนาะ
สิบแปดกับสิบสี่บวกกันแล้วแหละ สามสอง
สามสิบสองชุด เอาไปฮะ
มาเลยลูกมากินยัง
ยังครับ
ต้องแยกกล่องให้เขาป่ะ
มาเลย คนละหนึ่งก่อนลูกเบื้องต้นครับสวัสดีครับกินเลยลูก
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนให้หน่อยนะ เป็นธุระให้หน่อย
มาครับ มาเลยลูกกินเลย
เป็นไงบ้างลูกเฮ้ย
ฮะ
สบายดีเปล่า
ตายนะเนี่ย
บอกแม่หน่อย
ร้อนแต่มันดันร้อนกัน
แม่โทรมาอยู่
เออ
ดันไง
บอกแม่หน่อยหายดียัง
เพราะว่าไม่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 คือผมอะคือผมงงเฉยๆว่าทำไมอาจารย์มาช้าจัง
เอาซอสไหม
อ๋อไปแจกตรงนู้นก่อน
อ๋อ
เราไม่รู้มีไม่รู้ด้วยมีอยู่ตรงนี้
แจกอาจารย์
ข้างบน อ๋อ ไม่ใช่หรอกอาจารย์คือวันนี้ผมก็เป็นภูมิแพ้ขึ้นมารอบหนึ่ง
โอ้ แต่ในตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
แขน แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
กี่จุดนะอาจารย์
โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรเราเก็บ
สามสิบสอง
ครับผม
ของ
หนึ่งสอง
ช่วยหน่อย
เออ
สาม เออ
เพื่อนที่ยังเหลืออยู่แถวแถวนู้นนะครับ
แถวแถวไหน
ครับเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เก็บไว้ให้เพื่อน
แถวตรงไหนลูก
แถวตรงซุ้มอาหาร
อ๋อ
อาจารย์จะขับไปแถวนั้นไหม
ได้ได้มันมีกี่คนนะโทรบอกมันหน่อยได้ปะ
มันมี ห้า
กล่องแตก
มันมีหกเจ็ดคนอยู่แถวนั้น
ได้ได้ครับ
เท่าไหร่ลูก
อันนี้สิบสี่จิตอาสาอันนี้บริการครู
ห้า
สิบเจ็ด
ฝึก
สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า
อาจารย์ผมฝากไว้ก่อนนะผมว่าผมจะไปช่วยเขาหน่อย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สี่สามสามสอง
งั้นผมตั้งไว้ตรงนี้ผมว่าผมจะไปช่วยเขาหน่อย
เออ
ยกไปให้ครัวก่อนนะ
ได้ครูกับกับเพื่อนเพื่อน
กับเพื่อนๆ
กล่องไม่สมประกอบเรียนเลยอ่ะ
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยตรงเนี้ย
น้อยน้ำมนต์
หนุ่มน้อยตรงเนี้ย
เอา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
มาแล้วใช่ปะ
ไม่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 ยังไม่มาอยู่
แมคโดนัลล์ อันนี้เก็บของแล้วครับ เต็นท์ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้ว เด็กก็จะมานอนคืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ ครูเขาก็จะเร่งเก็บของแล้วครับ เด็กบางคนก็จะมาจิตอาสาตรงนี้ ไป ไป เหลือเยอะปะ
เหลือห้า เจ็ดอัน มันมีไอ้พวก
เดี๋ยวไปให้ตรงนู้นก็ได้
ร้านค้า แล้วปีสามอาจารย์
ไป ปีสามมีกี่คนมั้ย
ที่มันอยู่ตรงไอ้เนี้ย
เดี๋ยวเอาให้เป็น เค เอฟ ซี ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวของไอ้เด็กคนนั้น
เด็กคนไหน
มันไปช่วยเขายกของอยู่
ก็เอาไปให้แล้วไงเก็บไปแล้วสามสิบสองชุด
เนี่ยมันวางไว้ตรงนี้อยู่นี่
เพื่อนอยู่ตรงนู้นป่ะ โทรหาแม่มั้งไหม โอ้นี่ยาเหรอเตรียมยามาใช่ไหม บางทีครูเขาไม่ได้ใช้ทำอะไรใช่ไหมให้พักผ่อน พวก อันนู้นก็คือพวกจิตอาสา ครับลูกไม่ต้องกลัวแล้วครับที่เด็กๆไม่ตอบไลน์เพราะนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนู้นครับ โน่นนั่งเล่นเกม ตอนนี้แจกแมคโดนัลล์ไปแล้ว ถือว่าผัดสุดท้ายอะครับ เพราะไม่ได้ฝึกอะไรครับครูก็ช่วยเก็บของเก็บอะไร โทรหาเด็กๆได้นะครับปีสองอะตอนนี้เด็กว่างครับ อะไรปะ
อร่อยมากครับ แล้วคาโต้ไปไหนอ่ะขึ้นมาครับ
ฮะ
คาโต้อาจารย์
คอนเนคโอ้ยรถแยกไปแล้ว
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็น
มาแยกกันเหรออาจารย์
เขากลับไปก่อนไปเตรียมของให้เย็นนี้
เย็นนี้มาอีกเหรอ
มามาประมาณสามทุ่ม
เป็นอะไรอ่ะวันนี้มา
เป็นความลับ
แม่
กินข้าวเขาให้เรียบร้อยก่อน
ดูไลน์ก่อน
กินข้าวหลวงก่อน
อาจารย์ครับผมเพิ่งกินข้าวหลวงแล้วผมเพิ่งเดินเข้าห้องน้ำไปเมื่อกี้
ต้องกินซูเขาปั๊บเลย
อะไร
เออผมกินปุ๊บผมเดินเข้าห้องน้ำเลย
มันทำไมไม่ขอเขาบอกผมขอทำเองได้ไหม ไปอยู่นู่นเลยตรง
อาจจะอยู่โรงพยาบาลแทนนะ
เขาเรียกอะไรโพช
ถ้าเราไปถึง
ห้องน้ำสะอาดไหม
ไม่ใช่กินแล้วท้องเสียนะน่าจะทำแบบไฟไหม้อะไร
<laughs> ได้อยู่
อาจารย์ลองเดินเข้าไปดูดิอาจารย์
ไหน ห้องน้ำ ก็โอเคนะครับไม่ได้ถือว่า อะไรห้องน้ำ ผมว่าโอเคนะ สำหรับห้องอาบน้ำนะครับ มีฝักบัวด้วย น้ำแรงครับ ห้องส้วม อืม ห้องส้วมนี่ ก็พอได้อยู่ แต่คนที่เป็น เอ่อ ไม่เคยนั่งส้วมแบบ นั่งยองอาจจะลำบากนิดนึง แต่ห้องอาบน้ำโอเคครับ ถือว่า อยู่ได้แล้วกันนะ มันมันเป็นทหารเนาะ ฝึกเด็กๆครับ ผ่านตรงนี้ไปได้ก็ ชีวิตก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับการเกณฑ์ทหารแล้วครับ เสียเวลาสามวันกับการไปเป็นทหารอีกสองปีก็ สามร้อยหกสิบห้าวันคูณสอง ก็เจ็ดร้อยกว่าวันชีวิตต้องอยู่ในค่ายทหาร ครับ จะได้ไม่ต้องกังวล ช่วยเอาเก็บของนะ ช่วยเอาเก็บของใช่ไหม เดี๋ยว
เช้าไปนั่งละไปนอนเล่นละ
นอนละ ครู ครับ กินแม็กกันนะ
ได้ได้ได้
โอเค
ก่อนใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับ
นู่นน่ะ กี่คนอ่ะสี่ห้าคน กี่คนอ่ะ
ไปนู่นก็เรียก
ห้า ใครยังไม่ได้บ้าง
นี่โรงเรียนอะไรคนเนี้ย โรงเรียนอะไรเนี่ยคนเนี้ย สาธิตเหรอสาธิตเอาน้ำไปด้วย
ยังไม่ได้เลยจาน
น้ำเปล่า